ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย เวลาการที่จะเจริญพระกรรมฐาน ได้ใกล้เข้ามาแล้ว สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องนรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเวจีมหานรกก่อน เพราะว่าตามพระบาลี ที่ปรากฏมีมาท่านบอกว่า ในอเวจีมหานรกมีการเสวยทุกขเวทนาต่างๆกันเรียกว่ามีท่าต่างกัน ไม่เหมือนกับขุมอื่น ขุมอื่นโดยมากมีลักษณะคล้ายคลึงกัน แต่นี่เวลาที่แปลภาษาบาลี ก็ปรากฏว่าสงสัย ว่าทำไมนรกขุมนี้จึงมีการแสดงเสวยผลกรรมต่างกัน จึงได้ติดต่อกับพระอาจารย์ท่านผู้ใหญ่ ท่านได้แนะนำมาบอกว่าลักษณะการเสวยทุกขเวทนา ในเวจีมหานรกนั้นที่เหมือนกันก็มีอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือถูกหอกตรึงเหมือนกันทั้งหมด หมายความว่าจะขยับร่างกายไม่ได้เลย ทัศนะของร่างกายที่ทรงอยู่แบบไหนก็ต้องทรงอยู่แบบนั้นไม่มีการไหวติงได้ จะพลิกหน้าพลิกหลังขยับซ้ายขยับขวากลิ้งเกลือกไปมา เป็นการผ่อนปลนทุกขเวทนาย่อมทำไม่ได้ อันดับนี้ที่ว่าเหมือนกัน แต่ว่าพระบาลีท่านบอกว่าใครทำบาปแบบไหน ก็ไปเสวยทุกขเวทนาแบบนั้น คือว่าเวลาทำบาปทำด้วยอาการยืนก็ยืนถูกตรึงไปด้วยหอก ทำด้วยอาการนั่งก็ถูกหั่งนั่งตรึงไปด้วยหอก ถ้าหากว่าทำด้วยอาการนอนก็ถูกตรึงไปด้วยหอกด้วยอาการนอน แปลแล้วก็สงสัย ว่าใครคนไหนจะทำบาปยืนทำอย่างเดียวนอนทำอย่างเดียวนั่งทำอย่างเดียวมันมีที่ไหน แต่ว่าพระอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านแนะนำ ชี้ให้ดูทัศนะของสัตว์ในนรก คำว่าชี้ให้ดูนี่หมายความว่าแนะนำให้ฟัง ย่ออย่างว่าท่านบอกว่าอย่างสมมติว่าอย่างท่านเทวทัต คิดจะประหัตประหารองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่พระองค์ทรงเดินจงกรมอยู่ ในขณะนั้นเทวทัต ก็จ้างคนไปสังหารองค์สมเด็จพระบรมครู ในประการหนึ่งในขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังทรงเสด็จบิณฑบาต ขณะที่ช้างนาลากิลีวิ่งมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับยืนอยู่ เขาหวังจะสังหารองค์สมเด็จพระบรมครูในขณะที่ยังยืนว่าการเดินก็ยืนเพราะคนนั่งนั่งเดินไม่ได้ ฉะนั้นพระเทวทัตเวลาที่ลงอเวจีมหานรกจึงต้องยืนกางแขนกางขาถูกหอกตรึง ไว้ติงไม่ได้เลย สำหรับท่านพระโกการิกะ นั่นที่เป็นคู่หูขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กำลัง เข้าร่วมคิดกับพระเทวทัตจะสังหารองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในระหว่างนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงนั่งอยู่นั่นโกกาลิกะจึงได้หอกตรึงในลักษณะที่นั่ง ท่านชี้ให้ต่อไปเพราะว่าอย่างตามธรรมดานรกขุมใหญ่ ที่กล่าวว่าไม่ได้แจ้งชัดว่าทำบาปอะไรจึงจะลงนรกขุมใหญ่ ท่านบอกว่าเป็นการประมวลบาป บาปทุกอย่างที่ทำมาประมวลลงในนรกขุมใหญ่ยังไม่จำแนกแจกออกไป ในเมื่อพ้นจากนรกขุมใหญ่แล้วก็พ้นนรกบริวารแล้วไปตกยมโลกิยนรก จึงจะแยกบาปชนิดนั้นลงขุมนั้นบาปชนิดนี้ลงขุมนี้ เป็นอันว่านรกขุมใหญ่ทั้งหมดเป็นการลงโทษประเภทรวม ที่จะลงโทษเป็นขุมหนึ่งขุมสองขุมสามก็ทุแล้วแต่กฎของกรรมของสัตว์ใครทำหนักบ้างน้อยบ้าง นี่ท่านชี้แนะนำให้บอกว่าเช่นสำหรับคนที่ฆ่าหมู คนประเภทนี้เวลาตกนรก เอามาพูดกันลักษณะของการฆ่าหมูก่อน ลักษณะของการฆ่าหมูเขาต้องจับหมูนอนหงาย แล้วก็เชือดคอ อย่างนี้เป็นต้น ในเวลาคนทั้งหลายเหล่านี้ที่ตกนรกขุมนี้ ท่านบอกว่าต้องถูกให้จับนอนลงไป เมื่อนอนลงไปแล้วก็มีหอกตรึงขยับตัวไม่ได้เลย ไฟไหม้มาทั้งหกทิศคือทิศทั้งสี่และข้างล่างข้างบนที่นอนก็นอนบนแผ่นเหล็กที่แดงโชนไปด้วยไฟ แล้วในขณะเดียวกันก็มีมีดใหญ่ซึ่งเป็นมีดของนรกถือที่คอเชือดไปเฉือนมาคล้ายๆกับเลื่อยในโรงจักรที่เขาเลื่อยไม้ ทำอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาสัตว์ทั้งหลายที่มีทุกขเวทนาจะขยับกายก็ขยับไม่ได้ร้อนก็ร้อนเจ็บก็เจ็บ อย่างนี้ท่านบอกว่าเป็นบาปในลักษณะที่ทำบาปลักษณะนอน นี่ความจริงผมแปลวลีผมก็สงสัยนึกคิดว่าเขานอนทำบาป แต่ว่าเป็นการทำบาปอยู่ในลักษณะนอน ท่านก็พูดต่อไปบอกว่าคนที่ลงทำบาปแล้วก็ลงอเวจีมหานรกเป็นกรรมหนักมาก อย่างคนที่ทำกับข้าวเป็นแม่ครัว แล้วก็ฆ่าสัตว์ทุกวันฆ่าปลาบ้างฆ่าสัตว์ซึ่งไม่โตนัก ท่านบอกว่ากรรมอย่างนี้บางทีจะเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่รุนแรง เพราะว่าเป็นการฆ่าสัตว์เล็กแต่ถ้าว่าถ้าทำเป็นอาจินตกรรมคือทำเป็นปกติทุกวัน เมื่อทำกรรมเป็นอาจินตกรรมเป็นปกติทุกวันก็ต้องลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน จะฆ่าสัตว์น้อยจะฆ่าสัตว์มากก็ตามแต่ถ้าว่าอารมณ์ใจของบุคคลผู้นั้น เขาคิดอยู่เสมอว่าเวลาเช้าที่ทำกับข้าวจะฆ่าสัตว์ประเภทไหนทำเป็นอาหาร เวลาเย็นจะทำกับข้าวจะฆ่าสัตว์ประเภทไหนเป็นอาหาร หรือว่าพ่อครัวแม่ครัวตามภัตตาคาร ก็ดำริจิตคิดอยู่เสมอว่าเราจะฆ่าสัตว์ประเภทไหนบ้างในวันพรุ่งนี้หรือในวันนี้ที่เราจะทำอาหารขายเขาเพื่อประโยชน์ในการทรงชีพ จิตที่คิดอยู่อย่างนี้เป็นปกติเป็นที่ชื่อว่าเป็นอาจินกรรมคำ เป็นกรรมการกระทำที่ทำจนชิน คือว่าจิตครุ่นคิดอยู่เสมอบาปประเภทนี้ก็ลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน ท่านก็ชี้ชวนให้ชมตามคำอธิบายของท่าน ว่าสัตว์นรกที่ประเภทนี้ที่ทุบหัวปลาและให้ตายแล้วก็ทำร้ายเขาเอาเนื้อมาทำเป็นภัตตาหาร ถ้าลงในนรกในเวจีมหานรกก็ถูกไฟเผาถูกหอกตรึงขยับกายไม่ได้ แล้วก็มีค้อนใหญ่ทุบศีรษะจนกระทั่งแตกแยะลงไปเลือดไหล เมื่อศีรษะเหลวแล้วก็ประกอบเข้าเป็นรูปมาใหม่มันเป็นของมันเองโดยอัตโนมัติ อย่างนี้เป็นปกติได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสแต่ไม่มีเวลาที่จะผ่อนคลาย พอท่านพูดถึงตอนนี้ก็ตกใจเหมือนกันว่าบรรดาแม่ครัวทั้งหลาย ที่ติดในรสอาหารหรือบางท่านสัตว์ตายกินไม่ได้ต้องกินสัตว์เป็นจึงจะอร่อย ไปจะต้องไปเสวยทุกขเวทนาในนี้เช่นเดียวกัน ขอยกตัวอย่างแต่เพียงสั้นๆเพราะการชี้ชมของคณาจารย์ท่านมีอยู่มาก ยากที่จะพรรณนาให้จบได้ ตอนนี้ก็เรามาดูกันว่าสำหรับคนที่ตกอเวจีมหานรกในสมัยที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ เอาเฉพาะที่กรรมหนักจริงๆหนักมากจนกระทั่งไม่ต้องรอความตายก็ตกนรกได้ หมายความว่าเขาต้องตกนรกทั้งที่ร่างกายของเขายังไม่ตายมันเป็นกรรมหนัก ท่านพวกนี้ก็คือ หนึ่งพระเทวทัตสองพระโกกาลิกะ ขอโทษโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเทวทัตพระโกกาลิกะนี่ตายแล้วจึงลงนรก พระเทวทัตที่ลงนรกก็เพราะว่าหนึ่ง มุ่งทำร้ายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอันดับแรกประกาศว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้มักมากไปด้วยอาหาร คือพระเทวทัตได้กราบทูลองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ว่าขอบรรดาพระทั้งหลายจงอย่าฉันเนื้อสัตว์ เพราะว่าพระที่ฉันเนื้อสัตว์เป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านทำบาปชาวบ้านอยากจะได้บุญมากเพราะเอาอาหารที่มีรสอร่อยมาถวายพระ ก็ต้องฆ่าสัตว์มาถวายพระขอให้พระฉันแต่เพียงผักอย่างเดียวคือสิ่งที่ไม่มีชีวิต องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไม่ทรงอนุญาต ทรงตรัสว่าพระต้องทำตนเป็นคนเลี้ยงง่าย เขามีอาหารเช่นใดเราก็กินอย่างนั้น ไม่ใช่ไปกะไปเกณฑ์ให้ชาวบ้านมาทำเราไม่ได้บังคับให้ชาวบ้านว่าต้องทำอาหารมีรสเลิศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงฉันอาหารแม้แต่เป็นเดนที่ทรงตรัสกับพราหมณ์ ว่าพราหมณ์เคยนำภัตตาหารไปองค์สมเด็จถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแบ่ง คืออาหารที่ทำให้บริโภคแต่แบ่งครึ่งไป ความจริงไม่ใช่เป็นเดน แต่พราหมณ์ก็หนักใจว่าเอาอาหารประเภทนี้มาถวายองค์สมเด็จพระจอมไตร จึงกราบทูลว่าอาหารประเภทนี้ที่ข้าพระพุทธเจ้ามาถวายไม่ใช่อาหารชั้นเลิศเสียแล้ว เพราะอาหารมีจำกัดจึงต้องแบ่งมาถวายองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็กล่าวว่าพราหมณ์จะว่าแต่อาหารที่แบ่งเลย แม้แต่อาหารที่เธอบริโภคแล้วแต่มันเหลืออยู่มาถวายเราเราก็รับ แล้วก็มีอานิสงส์เหมือนกันอานิสงส์จะมีดีหรือไม่ดีมันขึ้นกับจิตใจคือหนึ่ง วัตถุทานบริสุทธิ์สองผู้ให้บริสุทธิ์สามผู้รับบริสุทธิ์ย่อมมีอานิสงส์มาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเคยฉันภัตตาหารที่นางบุญทาสีทำเป็นจีด้วยแป้งกับรำผสมกัน แล้วห่อชายพกไปเมื่อเดินไปพบองค์สมเด็จพระภควันถวายพระองค์ก็ทรงรับแล้วก็ฉัน ในการที่พระเทวทัตขอพรคราวนั้นองค์สมเด็จพระภควันไม่ทรงอนุญาตพระเทวทัตก็ประกาศโฆษณานินทาพระพุทธเจ้า นี่เป็นโทษอันหนึ่งที่พระเทวทัตทำ และรายการที่สองพระเทวทัตปล่อยช้างนาราคีรีให้ไล่แทงพระพุทธเจ้า แต่พระนนท์เอานิ้วยันไว้ช้างก็ล้มลง รายการที่สามพระเทวทัตใช้ให้นายขมังธนูไปยิงพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงเทศให้นายขมังธนูทั้งหมดละพยศเป็นแล้วก็ขอบวชเป็นพระ พระเทวทัตเจ็บใจจึงกลิ้งหินให้ทับองค์สมเด็จพระจอมไตร แต่ก็มีก้อนหินขึ้นมารับไว้ก้อนหินสะเก็ด ก้อนเล็กๆกระเด็นไปถูกพระบาทขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถห่อพระโลหิต และต่อมาพระเทวทัตคบคิดกับพระโกกาลิกะทำสงฆ์ให้แตกแยกกันไม่สามารถจะทำสังฆกรรมร่วมกันได้ เป็นอันว่าโทษของพระเทวทัตหนักมากก็เลยไม่ต้องรอตายเอาเว หน้าแผ่นดินก็สูบเอาพระเทวทัตลงไปอเวจีมหานรกโดยที่ยังไม่ทันจะตายนี่ท่านหนึ่ง และท่านที่สองก็คือท่านสุปปพุทธะคือพ่อของพระเทวทัตคนนี้ก็เป็นลุงของพระพุทธเจ้าเองเป็นพ่อของพระนางพิมพา เมื่อพระเทวทัตถูกธรณีสูบโกรธพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดจะกลั่นแกล้ง วันหนึ่งเมื่อองค์ตอนเช้าเขาทั้งหลายเหล่านั้นในฐานะที่เป็นฐานะที่เป็นพระราชา รู้ว่าพระพุทธเจ้าจะทรงเสด็จ ไปโปรดสัตว์คือบิณฑบาตสายนั้น เขาหวังจะกั้นทางองค์สมเด็จพระภควัน จึงได้พาลูกน้องไปนั่งกินเหล้าขวางทางไม่ให้พระพุทธเจ้า ทรงเสด็จไปบิณฑบาตได้ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นสุปปพุทธะทำอย่างนั้นก็ทรงเสด็จกลับ ในที่สุดวันที่7หลังจากวันนั้นสุปพุทธะก็ถูกธรณีสูบลงอเวจีมหานรก มาอีกท่านหนึ่งก็คือนันทมานพ นันทมานพนี่เป็นญาติกับท่านอุบลวรรณาเถรี คือท่านอุบลวรรณาเถรีนี่เป็นพระอรหันต์ตามประวัติก็คือได้แก่ กันหาซึ่งเคยเป็นลูกของพระพุทธเจ้าในสมัยที่เป็นพระเวสสันดร แต่เมื่อองค์สมเด็จพระชินวรมาตรัสในชาตินี้มาเกิดไม่ทันจึงไปเกิดเป็นลูกของมหาเศรษฐีมีความสวยงามมาก มีพระราชาบ้างเศรษฐีบ้างส่งทูตมาขอกันมากมาย ท่านพ่อจึงเข้ามาถามว่าเจ้าจะตกลงกับใคร ท่านอุบลวรรณาเถรีก็บอกกับท่านพ่อว่าต้องการจะบวชพ่อก็ดีใจจะได้หมดเรื่อง ท่านมีรูปร่างสวยมากบวชแล้วไม่ช้าก็สำเร็จอรหัตผลพร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ สำหรับนันทมานพนี้เป็นหลานของท่านพ่อติดพัน ท่านอุบลวรรณาเถรีมานาน เวลานั้นเมื่อท่านบวชแล้วก็อยู่กระท่อมในป่า เวลาที่ท่านอุบลวรรณาเถรีไปบิณฑบาตเขาก็ไปแอบอยู่ใต้เตียง เมื่อท่านกลับมาจากบิณฑบาตกำลังเหนื่อยขึ้นนอนพักบนเตียงเขาก็ขึ้นไปข่มขืน ทำชำเราพระอรหันต์ ท่านก็บอกว่านันทมานพท่านจงอย่าเป็นผู้จิบหายที่เลยเขาก็ไม่ยอม สามารถทำจนได้แต่เมื่อลงมาจากเตียงพอเท้าจดพื้นแผ่นดินก็ถูกธรณีสูบทันที นี่เพราะท่านถือว่าเป็นกรรมหนักมาก แล้วท่านที่สี่ก็ได้แก่นันทยักษ์ นี่พูดกันถึงว่าคนที่ตกนรกคือว่ายังไม่สิ้นลมปราณ นันทยักษ์กับเหมตายักษ์เหาะมาในอากาศหลังจากเฝ้าพระท้าวเวสสุวรรณแล้ว ในขณะที่เหาะมาปรากฏว่าอากาสาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระสารีบุตร กำลังเข้านิโรธสมาบัติอยู่ปรากฏว่าอากาศช่องนั้น เป็นการปิดกั้นนันทยักษ์กับเหมตายักษ์ไม่สามารถจะข้ามไปได้ ความจริงเหมตายักษ์นี่เป็นพระโสดาบัน สำหรับนันทยักษ์เป็นยักษ์ที่มีความดุร้าย มองลงไปเห็นพระสารีบุตรกำลังนั่งเข้านิโรธสมาบัติ แกก็เลยโกรธคิดว่าพระองค์นี้สมณะองค์นี้มาแกล้งเรานั่งขวางทาง จะจัดการกับพระสารีบุตรเหมตายักษ์ก็ห้ามแต่ว่านันทยักษ์ไม่ยอมตาม ลงไปที่ภาคพื้นดินใช้กระบองตีพระสารีบุตรที่ศีรษะ ท่านกล่าวว่ากำลังของนันทยักษ์นั้นแต่หากว่าจะตีเขาพระสุเมนเขาพระสุเมนก็ยับ แต่การตีพระสารีบุตรขณะที่เข้านิโรธสมาบัติแม้แต่เส้นผมก็ไม่ไหว เมื่อตีแล้วก็ปรากฏว่าพระสารีบุตรท่านก็ไม่รู้ตัวเพราะเข้านิโรธสมาบัติ แต่ว่านันทยักษ์ถูกธรณีสูบลงอเวจีมหานรกทั้งที่ยังไม่ตาย รายที่ห้าได้กับจินตมานวิกา จินตมานิวิกานี่เป็นคนของบรรดาพวกเดรัจฉีทั้งหลาย พวกเดรัจฉีทั้งหลาย เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดามีคนเลื่อมใสมาก ปรากฏว่าเขาเหล่านั้นเป็นคนขาดลาภสักการะเพราะคนมาสนับสนุนพระพุทธศาสนามาก เมื่อคนมาสนับสนุนมากขาดลาภสักการะก็เกิดความไม่พอใจในองค์สมเด็จพระจอมไตร หาทางทำอันตรายด้วยประการทั้งปวง จนกระทั่งส่งคนไปฆ่าพระโมคคัลลาโดยคิดว่าพระโมคคัลลานี่ชอบเที่ยวสวรรค์ชอบเที่ยวนรก และก็มาส่งข่าวแก่ชาวบ้านทั้งหลาย ชาวบ้านทั้งหลายมีความเลื่อมใสจึงพากันเข้ามานับถือพระพุทธศาสนามากเขาก็ขาดลาภไป จึงได้นัดหมายให้จินตมานวิกาซึ่งเป็นหญิงสาวเป็นบริษัทของเขา ว่าจงทำทีเป็นสตรีที่มีครรภ์ เอาไม้แก่นจันมากลึงเข้าอีกด้านหนึ่งแบนลั่นด้านหนึ่งนูน แล้วเชือกผูกทำให้คนกำลังมีครรภ์ แล้วก็เอาไม้มาทุบมือแล้วทุบเท้าให้เท้าหลังเท้าหลังมือบวมเหมือนคนมีครรภ์จริงๆยอดหญิงจินตมานิวิกา เธอได้รับรางวัลจากบรรดาผู้เดรัจฉีทั้งหลายมาก ต้องการให้กลั่นแกล้งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเธอก็ไม่คิดอะไรคิดอย่างเดียวว่าเราได้เงินก็เป็นพอ เรื่องเงินนิบรรดาท่านหลายสังหารคนชั่วมามาก เพราะว่าคนชั่วต้องย่อยยับเพราะความโลภเป็นปัจจัย เพราะอะไรเพราะเงินมันบังตาไม่เห็นความดีเลยเห็นความชั่วคิดแต่อย่างเดียวว่าเราได้เงินก็แล้วกัน เป็นอันว่าจินตมานิวิกาเมื่อได้รับรางวัลจากบรรดาท่านเดรัจฉีทั้งหลายผู้เป็นอาจารย์ เขาจัดการให้ทำอย่างนั้นเธอก็ปฏิบัติตามด้วยความเต็มใจเพราะได้รางวัลมาก ในวันหนึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า กำลังแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ โฉมตรูจินตมานิวิกาเธอจึงเข้าไปยืนอยู่ใกล้ๆแล้วก็ชี้หน้ากล่าวว่าพระสมณท่านสมณะโคดม ท่านจะมานั่งหน้านวลนั่งเทศอยู่เพื่อประโยชน์อะไร เวลานี้ท้องไส้ของฉันก็โตขึ้นมาแล้วอีกไม่นานนักมันก็จะคลอด ฟืนตองที่สำหรับจะอยู่ไฟก็ไม่มีที่สำหรับจะคลอดก็ยังไม่มี ขอท่านนี้ได้โปรด เห็นกับลูกในท้องที่เรามีร่วมกัน ช่วยจัดการหาสถานที่คลอดหาฟืนสำหรับอยู่ไฟนี่ พระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสดับกระเพาะกระพงกำลังเทศอยู่ แทนที่องค์สมเด็จพระบรมครูจะกล่าวคัดค้าน สมเด็จพระพิชิตมารจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภักขินิดูกระน้องหญิง เรื่องที่เธอพูดว่าตถาคตไปทำให้เธอท้องนั้นคนอื่นไม่มีใครเขารู้ด้วย มีเราสองคนเท่านั้นที่รู้ร่วมกัน แม้แต่พูดสมัยนี้ก็น่ากลัวจะจมไม่ลง แต่ถ้าว่าพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนั้นพระอินทร์คือท้าวโกสีสกเทวราชองค์ปัจจุบัน เห็นว่าจินตมานิวิกากลั่นแกล้งองค์สมเด็จพระภควันเกินพอดี จึงได้แปลงเป็นหนูตัวเล็กคลานเข้าไปในผ้ากัดสายเชือกที่เขาผูกท่อนแก่นจันทร์ กลึงไว้จนนูนคล้ายคนท้องขาด ไม้ก็หล่นลงมา เป็นอันว่าบรรดาประชาชนทั้งหลายที่ฟังเทศองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบว่านางแกล้งพระพุทธเจ้า จึงพากันเอาก้อนดินบ้างท่อนไม้บ้างไล่ขว้างนาง นางก็พยายามวิ่งหนีแต่วิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวก็ปรากฏว่าธรณีสูบลงอเวจีมหานรก นี่เล่าสู่กันฟัง มีเวลานิดหนึ่ง นอกจากนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือที่เราฟังกันมาแล้ว ก็ได้แก่กปิละภิกขุ คือว่าแล้วก็นี่เป็นพระนะพระด่าพระ เพื่อพยายามด่าพระที่เขามาตักเตือนแต่ความจริงการด่ากันนี่ท่านปรับแค่อาบัติปาจิตตีเท่านั้น ในเวลาที่ท่านหลายฟังพระวินัยก็จะบอกว่าเอ๊ะอาบัติปาจิตตีนี่มันเล็กน้อยนี่แสดงก็ตก แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น ท่านมหากบิน ถ้าปลาที่ชื่อว่ากบินนะไม่ใช่พระมหากบิน ด่าพระที่มาตักเตือนด้วยความหวังดี ทั้งแม่และน้องสาวก็ช่วยกันด่าพระ เป็นอันว่าทั้งสามท่านนี้เมื่อตายจากความเป็นคนก็ลงไปเสวยทุกขเวทนาในอเวจีมหานรก เป็นอันว่าเรื่องการลงอเวจีบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย จงอย่าปรามาสในพระธรรมวินัยคิดว่าเป็นกรรมเล็กน้อยคืออาบัติปาจิตตีที่เขาบอกกันว่าแสดงอาบัติตก นี่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นสิ่งแสดงอาบัติก็ตกนรกอย่างกปีละภิกขุที่ภิกขุชื่อว่ากบิน หรือว่าพี่น้องสาวกับแม่ของพระกบินเป็นต้น เป็นเอาละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผลแห่งการเสวยทุกขเวทนาในเวจีมหานรก เราจะพรรณนากันไปยังไงมันก็ไม่จบเพราะเรื่องราวมันมีมาก สำหรับเรื่องราวของอเวจีมหานรกนี้ก็จะเว้นไว้แต่เพียงเท่านี้คือนรกขุมใหญ่ ต่อไปก็จะนำเรื่องราวในนรกบริวารมาพูดให้ท่านฟังตามพระบาลี สำหรับวันนี้การเวลาก็หมดเสร็จแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์จงมีแด่บรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี ต่อที่นี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เตรียมตัวเตรียมใจสมาทานพระกรรมฐาน แล้วก็รับฟังคำแนะนำพระกรรมฐานในอสุภ10ประการต่อไป